สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี สวัสดีคลิป สวัสดีครับ ผมไกด์ครับ VJ God นะฮะ วันนี้ครับเราอยู่ที่งานของ God HN นะฮะหลงกรุงปาร์ตี้กันด้วย วันนี้เราจะมาบุกห้องนะฮะ ว่าดูแล้วว่าแต่ละคนมันจะมีความแซ่บความเด็ดความเผ็ดความมัน ในเรื่องของชุดการแต่งตัวมากน้อยแค่ไหนฮะ แต่ที่แน่ ๆ เลย วันนี้ถ้าใครผิดธีมนับช็อตรอได้เลยรอได้เลยนะจ๊ะ มาไปที่ห้องแรกกันเลยมาเจ็ดสองศูนย์ไม่ใช่หวยงวดนี้นะฮะข้อเบาไปไปแล้ววะฮัลโหลฮัลโหล
ใครคะ
สวัสดีค่ะ ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ว่าจะเชิญเชิญด้านในเลยค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ได้
ชื่อลูกเต๋านะคะ I D R O O K T A W ค่ะนะ วันนี้ยังไงถึงอุ้ยชุดวันนี้สวยมาก
ใช่แล้ว วันนี้เป็นหลงกรุงปาร์ตี้เป็นธีมอะไรนะคะ
อ่ะวันนี้เป็นตรีมของงานวัดบอกเลยว่าวันนี้จัดเต็มอย่างแน่นอนวันนี้
งานวัด งานวัดได้ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมได้อยู่จงจงกระเบน
ได้อยู่แปลว่า
What What the fuck ได้
มีคนกินเหล้าแล้วแหละตอนนี้นะ
โอเค สุดยอดเลย ชุดชุดนี้ดูดูเบาดูเบามากเลยอะนี่
อ๋อ นี่นี่
ไปเที่ยวงานวัดไปขี่ม้าชิงช้าสวรรค์
แล้ววันนี้นี่นี่ยังมีอีกคนนึงกำลังแต่งตัวอยู่
นี่มีอีกคนหนึ่ง
เจเล
เดี๋ยวไปดูไป่ดูนี่ค่ะ
อ่าดูเจเล่กันดูเจเล่ก่อนค่ะแต่รับตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจเล่ไอดีละมันลยานะคะ
เอาวันนี้รู้สึกไงบ้างคะเนี่ย
รู้สึกตื่นเต้นมากเพอจะได้เจอทุกๆคน แล้วก็แบบดีใจมากๆด้วย
โอเค
พับหลุดพับหลุด
อ่าโอเคค่ะพอหลุดนะคะอย่างนี้มันมันมีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะอ่าเดี๋ยวก่อนนะ พี่ไก่ฮัลโหลอ่านนะคะเอาใหม่ใหม่นะคะ
อ่า
ลืมไปแย่งไมค์
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ โอ้โห สุดยอด วันนี้มาในธีมอะไรนะคะ
แม่นาค 2020 ค่ะ
ทำไมต้องเป็นแม่นาค 2020
ชอบชอบชอบจับมะนาวลูกๆใช่
ชอบจับมะนาว ชอบชอบจับอะไรที่เป็นลูก
คืนนี้ก็เลยจะมาตามหาจับอะไรที่เป็นลูก
ๆโอ้ยจับอะไรไม่เป็นลูกๆ ขอให้จับให้เจอนะคะ
ๆ สาธุค่ะ
สาธุค่ะไล่หมนไล่หมน
โอ้ไม่ได้คิดไว้
อ๋อไม่ได้ยินไม่ได้ยินไว้ โอเค เดี๋ยวเราเรามีห้องอื่นอีกไหมคะ
ใช่เรามีห้องอื่นอีกนะคะ เอาไว้เอาไว้ไปดูด้วยกันเนาะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
นะคะไปไป
ไปเอาละค่ะตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งห้องกันแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เรามาดูว่าห้องนี้ข้างในเป็นยังไงบ้าง
แล้วที่สำคัญนะ ไม่เคาะด้วยนะจ๊ะคีย์การ์ดอยู่นี่
ที่มีคีบการ์ดวางสุดยอด
เข้าไปแล้วแบบเซอร์ไพรส์สุดๆ exclusive สุดๆมา
เอ็กซ์คลูซีฟสุดอ่ะ เปิดเลย
พร้อม
พา
ฮา
วว้าว
ย สวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีค่ะเขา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 ไม่คุยกับเราเลย
โอ้โห เตรียมช่างมาเองด้วย
อ่า
ตายแล้
ตายแล้วตายแล้ว
วนะคะอ่ะ
อ่ะ
เป็นยังไงบ้างนะคะสวัสดีแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวกับกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเก้าอี้นะคะ เป็นวีเจจากสังกัดก๊อตนะคะทุกคน
นะคะวันนี้มาในตรีมงานวัดชุดพร้อมแค่ไหน
พร้อมมากค่ะ บอกเลยว่าปังมากแม่
แล้วรู้กฎของเราไหมว่าคือถ้าชุดเราผิดธีม
ผิดธีม
เราจะต้องโดนกี่ช็อตรู้หรือเปล่า
รู้ค่ะ
นับรอนับรออันนี้ถูกธีมไหมคะ อันนี้ธีมอะไรคะ
อ่ะ อันนี้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อ่ะเปิดเปิดเปิดได้ไหมคะ
Oh, hell no!
มันมันเสร็จแล้วอ๋อยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยั่วยั่วบดบด
เอายั่วๆบดบด
เห็นอะไรไหมคะ
ไหน
เห็นอะไรไหมคะ
นี่
อ๋อ
เออ
มงลง
มงลง
อ๋อมงลงเอ๊ะ
อืม
มันจะติมที่มันงานวัดนะ
เอ
เออหรือว่า
อ
เดี๋ยวว่าเราจะมีเพื่อนแล้วแหละ
คุณพี่
คิดว่าคงคงมีเพื่อนแล้ว
เออ
งานวัดก็มีนางงาม
อ๋อ
อ่า
ก็คิดได้
นางนางงามเดินสายอย่างเงี้ยเหรอคะ
Yes
อ่าวันนี้ได้รางวัลด้วยเห็นมีได้รางวัลด้วยรางวัลอะไรคะ
ใช่มีรางวัลด้วย มี God AGENCY ค่ะ
อ่า นะคะ
ไปสู่จักรวาลดวงดาวเป็นพยาน
เรารู้แค่ว่าห้องนี้เป็นผู้ชาย ผู้ชาย
แต่แซ่บแค่ไหน
เข้าใจคุณพี่เคาะเลย
เขาเขาเรียกเหรอ
เคาะเลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบุกเข้ามาเลย โอ
ขออนุญาตนะคะ ขออ้นุญาตปลูกห้องเลยนะคะสวัสดี
กล้ามเป็นมัดมัดกล้ามเป็นมัดมัด
คำใบ้ของเราไม่เสียเปล่าเขาบอกว่างานดีก็ดีจริงๆ
เออ เอองานนี้ก็จริงๆ
Yeah, boy.
เออ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีครับพี่หมูครับ
อ่า พี่หมู วันนี้คิดว่าตัวเองถูกธีมหรือผิดธีมฮะ
เอาวันนี้เป็นจิโก้ไง
อ่าจิโก
ก็งานวัดมันก็ต้องมีจิโก้วะ
จิโกลงกรุง
ถูกต้อง
อ่าจิโกลงกรุง
หลงมาไกลจากเชียงใหม่
ลงมาใกล้ใกล้จากไหนนะ
จากเชียงใหม่
เดินมาจากเชียงใหม่เลย
เดินบ้าบินดิ
ว้าวบิน จากเชียงใหม่เลย
มีอีกน้องคนนะ มีน้องอีกคนนะ
อ้าวมีน้องคน
อ่า
ไหนนะฮะ ว้าว
สวัสดี
อันนี้ไม่ได้อาบน้ำเฮียอะไรเลย
นี่โอ้ยยังไม่ได้อาบน้ำพอดี งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนไปไม่ได้เอาไม่ได้ชื่อสวัสดีฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่อมอสครับผม
ชื่อมอส
ก๊อตมีดินครับ
ก็มีดีวันนี้คิดว่าตัวเองเป็นแต่งเป็นธีมอะไรฮะ
ถูกอยู่แล้วฮะ
What ตีเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามก่อนว่าธีมอะไร
จิโกะบ้านทุ่งฮะ
ที่โกบ้านทุ่งทุ่งไหนฮะ
ทุ่งอีโดกเหมือนกันครับ จากเพชรบูรณ์นะ
โอ้ยจากเพชรบูรณ์อันนี้มาไกล อันนี้เดินมา
นั่งรถทัวร์มา
จาก
นั่งรถทัวร์มา
อ๋อ อ๋อนั่งรถทัวร์มาคิดว่าวันนี้คือถูกถูกธีม
ถูกครับ
ไม่โดนช็อตแน่นอน
น่าจะไม่โดน ไม่โดนแน่นอน
น่าน่ามีคำว่าน่าจะด้วย
ไม่โดนอยู่แล้ว
โอเค
เพื่อเพื่อ ถ้าคนมันจะโดนก็โดนผมว่า
เออ เออถ้าคนมันจะโดนก็โดนใช่ไหมโดนอะไรฮะ
ครับ โดนช็อตนี่แหละฮะ
โดนช็อตด้วยโอเค โอเค ได้ครับ เดี๋ยวไปห้องต่อไปกันเลย
ขอบคุณครับ
เขาบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่พิเศษที่สุดนะครับ เป็นห้อง
พิเศษยังไงฮะ ใส่ไข่
โอ้ใส่ไข่หนักๆไม่ใส่ไข่หนักธรรมดาหนักมากหนักเลยนะคะ
ใส่ไข่หนักๆ ใส่ไข่หนักๆเราเคาะเลยดีกว่า เราเคาะเลยดีกว่า ห้องห้องนี้ใช่ไหมคะ ว้าว สวัสดี ว้าว สวัสดีค่ะว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเมื่อกี้ เดี๋ยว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 อันนี้อันนี้กางเกงไม่ว่าอะไรใครหลบไปอยู่ข้างในแล้วใครหลบไปอยู่ข้างในแล้ว
ผู้ชายหลบ
สวัสดีค่ะ อันนี้ประธานของเราเองนะคะ ประธานของ God Agency เองนะคะ
กำลังแบบว่า ยังเปลือยอยู่เลยค่ะ
กำลังกำลังเฟยอยู่เลย
ใช่
เอ๊ะชุดนี้จะไม่โดนช็อตเหรอคะชุดนี้อ่าของเราอย่างที่บอกใครที่ผิดต
อ่า
ก็ไม่อยากพูดเลยดูแค่กางเกงแล้วกัน
รีมนะ
เออไหนโอ้กางเก
ไหน โอ้ ไม่อยาก
งไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่อยากพูดเยอะ
เออ ไม่อยากพูดเยอะ
เออ
นี่อันนี้กางเกง
อีดอกนะท้องมั้ง
นี่
ไม่อยากพูดเยอะค่ะ ดูแค่กางเกงเอาละกันค่ะ
อุ้ยมันครึ่งตัวครึ่งตัวไงเลยอ่ะ ดูดิ หายไปทั้งตัว ไม่ต้องมีเสื้อนะถ้ากางเกงตัวนี้ โอเค
เดี๋ยวเจอกันข้างบนเดี๋ยว ขอเวลา ตีกระบังอีกแป๊บหนึ่ง
ตีกระบังด้วย
เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน
อ๋อ
อ่า
โอเคได้ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีคนแอบอ่ะ
เฮ้ยคนแอบเป็นคนแอบ
คนแอบ
ฮัลโหล
คนแอบ
ฮัลโหล ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวเลยแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับปิโป้ครับผม
เอาปีโป้
ครับผม
อยากกินปีโป้ไหมคะคุณ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ถ้าได้กินแล้วเดี๋ยวเบื่ออาหารนะครับผม
เออ
ทำไมทำไมล่ะคะทำไมล่ะคะ
ติดใจครับ
เออติดใจไม่กลัวกลัวติดคอ
โอ้ my god
ว้ายไปดีกว่า โอเคค่ะ
อะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่อีกห้องหนึ่งเป็นห้องสำคัญเหมือนกัน
เออ ห้องแบบ VIP เหมือนกัน
VIP เกือบเกือบเท่ากับห้องเมื่อกี้เลย
Exclusive เกือบเกือบห้อง
แต่ว่าชุดจะเท่าหรือเปล่า
เออชุดจะเท่าหรือเปล่า จะตีมยังไงนะไปเอาเลย จะเคาะจนกว่าจะเปิด หรือว่านางไม่ได้ยินเคาะเคาะเบาไปหรือเปล่า
หรือว่าไม่ได้ยินวะ
เคาะเบาไป ไม่ลบผิดห้อง
เออผิดห้องแล้ว ผิดห้องหรือเปล่า ฮัลโหล
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก
เออ เอะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ
นี่ exclusive สุด
เงียบกริบ
ๆ เลยนะ บอกเลยนะฮะ
เงียบกริบ
ต้องมีอ่ะขออีกสักทีหนึ่งขอมือใหญ่ ๆ แล้ว ฮัลโหล
เงียบ
เออเงียบอ่ะ
เขาหลับหรือเปล่า
เออ น่าจะหลับ
หลับหรือเปล่า แต่แอบได้ยินเสียงใดในห้องนะ
อืม ได้ยินอยู่ได้ยินเหมือนกัน
แอบ ได้ยินเสียงใดในห้องนะ
เสียงอาบน้ำหรือว่าอ๋อแต่ห้องนู้น
อ๋อได้ได้ห้องรู้
เสียดายจังเลยอ่ะ
เราเข้าไปติดตามในปาร์ตี้ไหม
ถูกอ่า
เราเข้าไปติดตามในปาร์ตี้ที
แล้วเราก็จะถามเลยว่าทำไมถึงไม่เปิดประตู
ทำไมถึงไม่ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยเคาะเคาะจนแบบนิ้วนิ้วแดงแล้ว
เอ๊ะ หรือว่าส่องออกส่องออกมาจากตาแมวแล้วก็เห็น
ไม่ไม่เห็นหรอกมันจะโชว์ตัวมันยังไม่ถึงตาแมวเลย
แกงแล้ว
โอเคตัว
แกงแล้วหนึ่งหม้อ
แกล้งตัวเอง
แกงแล้วหนึ่งหม้อใหญ่ไง
ตอนนี้ก็มาถึงอีกห้องหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ ห้องนี้ก็ exclusive เหมือนกัน
exclusive เหมือนกัน
ถูกต้องนะครับอุ้ย
โอเคอุ้ยเปิดเปิดมาเปิดมาต้อนรับเลยเปิดมาต้อนรับเลยเปิดมาต้อนรับเลย
เปิดมาต้อนรับเลยยังไม่ได้เคาะเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้ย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 เปื่อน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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มา
โอ้หัวกระเซิงมากเลย
แนะแนะนำตัวนิดนึงเอาเอาคนแรกก่อนเลย
ครับสวัสดีครับ ชื่อไทยนะครับ
ชื่อไทย
ID Bigo นะคะ 48 WMVX ครับผม
นี
เอ่ อ
คิดว่าวันนี้ตรงธีมไหมคะ ถูกธีมไหม
โอ้สีสันมาขนาดนี้ไม่ตรงธีมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ นี่ยังแต่งไม่เสร็จนะ
เอาไปเอาเป็นชุดนี้เลยใช่ไหม
ไม่ผมยังแต่งไม่เสร็จเหลือกางเกง
เหลือเหลือเหลือกางเกงเหลือเหลือกางเกงนะให้น้องให้น้องเปลี่ยนเลยไหมฮะอ๋อไม่ได้ไม่ได้อ๋อไม่ได้
ใจเย็นครับไปด้านนู้นก่อนก็ได้
อ๋อโอเคไปได้นู้นก่อนไม่ได้อะ
ฮัลโหลมาฝั่งนี้แล้วมาฝั่งนี้ เรามาเรามาฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะเรามาดูคนฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านี่นี่นี่ขออนุญาตนะคะฮัลโหลใครหนอหันมาหน่อยสวัสดีอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อแก๊สนะครับผม ID Vigo แก๊สแก๊สแก๊สครับ G A S สามครั้ง
อ่านะคะแล้วคิดว่าวันนี้ตัวเองมาถูกธีมไหม
ถูกตีมแน่นอนครับผม
โดนกี่ช็อตคะถูกธีม
ก็อย่างต่ำก็น่าจะมีห้า
ถูกธีมต้องมีห้านะ
แต่ที่สุดคือชอบทรงผมน้องแก๊สมากเลย ทรงนี้เลยใช่ไหมคะที่จะไปงาน
ไม่ใช่
ไม่พอไม่ใช่
ไม่ได้แล้วตรงเนี้ย
นะคะโอ้แต่ว่าอันนี้คืออ๋อยังยังยังไม่เต็มเนาะเดี๋ยวเราเจอกันในงานเต็มแล้วกันนะคะ
เจอกัน
อ่ะแล้วเอา
งั้นเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบน
ใช่ถูกต้องเอาว่าวันนี้สนุกแน่นอน
ได้
มีคนเมาแน่นอนนะคะมีคนเมาแน่นอน
ใช่แล้ว และจะดูว่าแต่ละคนจะโดนกันกี่ช็อต จัดเต็มแค่ไหนต้องรอติดตามได้เลยฮะ
ใช่แล้วเจอกันข้างบนดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
นะคะโอเคค่ะ
ว้าว เมื่อกี้ไปดูการแต่งตัวของแต่ละคนแซ่บไหมคะพี่ลูกสาวเป็นไงบ้าง
โอ้โห บอกเลยว่าแต่ละคนไม่ธรรมดานะคะ มีทั้งคนตรงธีมและคนที่ต้องโดนแน่ ๆ คืนนี้
เออ แล้วจะรู้ว่า welcome drink แต่ละช็อตมันเป็นยังไง
ถูกต้องบอกกันเลยนะว่าคืนนี้มีคนอ้วกแน่ๆนะคะ
และอยากจะรู้ความว้าวของงานของเรานะคะ สามารถติดตามได้เลยที่ EP 2 กันเลยครับ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ คืนนี้ เอ้ยไม่ใช่คืนนี้
อ่ะคืนนี้ใช่แล้ว
สนุกแน่ ๆ นะคะฝากด้วยแล้วกันนะคะ
อ่ะ ครับผม